สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปรี้ยวจะมาทำโรตีนะคะ อันนี้เปรี้ยวซื้อจากร้านเอเชียนะคะ ยี่ห้อเขาเป็นแบบนี้นะคะ พระรันตามาจากประเทศอินเดียนะ ถ้าเปรี้ยวจำไม่ผิดนี่นะคะ ในแผ่นในซองนี้จะมีทั้งหมด5ชิ้นนะคะ ลองไปหาดูนะทุกคนอร่อยมากเลย เสร็จแล้วนะจ๊ะ เปรี้ยวก็ตั้งกระทะให้ร้อน นานแล้วไม่ได้ทานนะคะ อยากทานมาก อยากทานของหวาน เสร็จแล้วนะคะ เปรี้ยวก็ทำให้เขาเป็นรูๆนะคะ สงสัยจะใส่น้ำมันเยอะจนเกินไปค่ะ <laughs> เห็นไหมคะทุกคน กลับด้านแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ นานๆจะได้ทานทีนะคะทุกคน อันนี้พอแผ่นเริ่มเกรียมแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เริ่มเกรียมแล้ว แล้วเปรี้ยวก็เอามาใส่จานนะคะ เปรี้ยวก็ใช้ กล้วยนิดนึง แล้วก็เปรี้ยวก็จะใช้น้ำตาล หรือว่าจะใช้ น้ำผึ้งก็ได้นะคะ โรยหน้านิดนึงนะคะ เปรี้ยวจะทำ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อ้าวเปรี้ยวลืมตัด ก็จะลองใช้อะโวคาโดดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร เสร็จแล้วนะคะทุกคน เปรี้ยวก็จะใช้น้ำตาล โรย น้ำตาลแบบนี้โรยลงนิดนึงให้เพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะ ใครจะใส่บลูเบอร์รี่หรือใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะคะ เปรี้ยวใส่ประมาณนี้ เสร็จแล้วถ้าใครต้องการที่จะใส่ น้ำผึ้ง หรือว่าจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวโรยนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคนะคะ น้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นเพื่อนคนไทยทำมาให้นะคะ น้ำผึ้งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงน้ำผึ้งด้วยดอกอะไรนะคะ เขาจะทำ กันมากที่สุดช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาจะเลี้ยงธรรมชาติค่ะ คนที่อาศัยอยู่ทาง นอกชานเมืองค่ะ เขาทำกันนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ มีส่วนผสมของน้ำตาลนิดหน่อย ค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ เปรี้ยวชอบเอาไปฝากคุณตาเปรี้ยวนะคะ สมัยก่อนตอนที่คุณตาเปรี้ยวยังมีชีวิตอยู่ เนี่ยค่ะ น่าทานใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอาไปเซอร์ไพรส์คุณลุงค่ะ มาดูว่าคุณลุงเปรี้ยวจะว่ายังไง เพราะเปรี้ยวแอบทำขนมหวาน เมนูนี้เป็นเมนูโปรดคุณลุงนะคะทุกคน Vad tycker du, älskling?
Jag tycker jag är nöjd med frugan idag.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.
นี่เป็นมะเขือเทศแล้วก็มีแตงดองนะคะ อยู่ข้างล่าง ค่ะขนมปังนี้คุณลุงก็เอาเข้าเครื่องในเครื่องทอดลมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เข้าเครื่องทอดลมนะคะ ทำง่ายๆสไตล์คุณลุงอ้วนนะคะ นี่ก็เป็นหอมนะคะ หอมทอดอะค่ะ บ้านเราก็จะนิยมทานกระเทียมเจียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี้เขาจะเป็นหัวหอมทอดนะคะ อร่อยไปอีกแบบนะคะ ทุกคน เบอร์เกอร์ของคุณลุงนะคะ ใส่ชีสลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ สูตรนี้จะทำให้นิ่มแล้วก็นุ่มนะคะ
Inte mycket.
แล้วคุณลุงก็ใส่พริก ซอสพริกลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริก แล้วก็ senap stark senap ไอ้ที่เป็นสีเหลืองๆแล้วก็เผ็ดๆนะคะ แค่นั้นแหละค่ะทุกคน แล้วก็อะไรอีกนะ ปกตินะคะ <laughs> มีหลากหลายเหลือเกินนะคะ <laughs> หลากหลายรสชาติมาก โอเคค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมาก แล้วคุณลุงก็ใส่หอมเจียวลงไปนะคะ บ้านเราก็กระเทียมเจียวที่นี่เขาจะทานหอมเจียว
Hälsosam.
โอเคค่ะ <laughs> เสร็จแล้วนั่นแหละค่ะทุกคนเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะทุกคนดูหน้าตาสิคะ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทานคู่กับมายองเนสดูแล้วกันนะคะ ว่าอาหารวันหยุดของคุณลุง โอ้ยอ้วนมากๆเลยนะคะทุกคน
วันนี้ <coughs> เปรี้ยวทาน ยำวุ้นเส้นนะคะ เปรี้ยวไป ซื้อวุ้นเส้นแล้วก็กุ้งมาค่ะ กุ้งแบบนี้นะคะ เราทานกุ้งแบบนี้กันนะคะ บางที เป็นกุ้งของที่เนี่ยค่ะ แล้วก็มีผัก ข้างเคียงพวกนี้นะคะ วันนี้แม่สามีโทรมาแล้วบอกว่าฉันคิดถึงยำวุ้นเส้นของเธอจังเลย ตอนนี้แม่สามีอยู่ที่สเปนนะคะ เปรี้ยวก็เลยต้องทำยำวุ้นเส้น แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้คุณแม่สามีดูนะคะ ทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปทานยำวุ้นเส้นก่อนนะคะ ง่ายๆ สไตล์เปรี้ยวค่ะ